สวัสดีครับ วันนี้โม Channel นะครับวันนี้อยู่ในเกม Feed and Grow Fish นะ แล้วผมฆ่าปลาฉลามไปได้แค่นั้นเหรอ ผมเจอปลาตัวใหม่ ปลาตัวใหม่ ปลาตัวใหม่ มานี่ น่าสนใจแฮะ อู้ตัวนั้น ได้กินเนื้อแฉบฉ่ำๆเข้าไปเลย Puffer Fish อีโบต้องการอะไรฮะ อยากเจอปูยักษ์ต่อยเหรอ ปูยักษ์ก็ต่อยปินนะ เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย เออ ปูแดงตัวเล็กแค่นั้นเดี๋ยวช่วยไหม อะไรฮะ ไม่คิดกัดเหรอ กัดตูดไปฮะนิสัยไม่ดี อืมสวัสดีเพื่อน เออ เมื่อกี้ก็พยายามกินแต่เมื่อกี้กัดไม่โดนก็เลยลองกัดดูใหม่ แต่กว่าจะกัดโดนนานมากเลย แล้วตัวนี้จะให้เนื้อเยอะนะ เฮ้ เฮ้ มานี่ จะกินเนื้อเพื่อนตัวเองหรือไงไม่ได้ นี่ผม damage เก้าแล้วนะ แต่ตัวนี้ปลาฉลามหนีผมหมดแล้วปลาฉลามหนี เพิ่งเคยเห็นเนี่ยปลาฉลามหนีปูยักษ์ และ scepter ผมก็ยังอยู่ ผมมีพลังพิเศษแหละไหม แบบยิงน้ำได้ลูกน้ำในน้ำแล้วก็ทำ damage ร้อยล้านพูเล่นพูเล่นพูเล่น ตัวนี้ตอนแรกแบบดีมากอะเป็นหาเป็นหาเป็นที่ที่หาอาหารได้ดีมาก แต่ตอนนี้ไม่ใช่ไม่ดีแล้ว จ้ะ ปูผมก็หายตัวไปได้หมดแล้ว ถ้ากลับมาตรงนี้ได้ผมก็จะตบมือให้ปูผมเลย แล้วอะไรตื่นดึงอีกอะ โอ้ นั่นนี่ โอ้เพลง โอ้เพลง มีใคร โอ้ ขอบคุณมากที่เกิดมาต่อหน้าต่อตา โอ้ hammerhead น่าจะให้อาหารเยอะนะ มานี่ ทำไมผมกัดไม่ได้เมื่อกี้ หรือว่าโจมตีไม่ได้อะ นี่โดนโดนกัดหน่อย จมดินได้ เมื่อกี้ผมเห็นเลยนะทุกคนเห็นไหม น่ะ ไอ้แรงโด่งขึ้นมานิดนึงไหม แล้วก็หายไปแล้วว่าขุดดินไปเหรอ มุดดินเหรอ อ๋อกลับมาแล้ว มุดดินขึ้นมาแล้ว ผมก็กัดจนตุยแล้ว ผมก็สามารถกินได้ อ่าเนื้อใหญ่เนื้อใหญ่อู้ เวลขึ้นเยอะมาก อ่าเมื่อกี้ผมกินตัวที่อยู่ใต้ดินหมดเลย ก็ hammerhead hammerhead จัก hammerhead จัก มันนี่มันไม่ slow motion ให้หรอ ผมกระโดดแล้วผมพุ่งอย่างเงี้ย หยุดเกมเลยนะทุกคน นี่จะเป็นคลิปที่สองเกี่ยวกับ Crab Madness แล้วกันนะ เออเขาผมติดเออเขาเขา ผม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 ติดโอเคผมเดินได้แล้ว ผมยังไม่เห็นอะไรเลยโอ้ มันก็ตัวใหญ่แล้วนะ ผมรีบเดินขึ้นไปก่อน เดินติดเดินติดทำไมแบบนั้นล่ะ ก็สนุกดีนะโหมดเนี่ยเดินไปโน่นนี่นั่นแต่อึดอัดตรงที่ว่ามันแบบ พื้นที่ไม่เหมือน The Great ใช่ไหม โอ้ปลาตัวก็นั้นเยอะแฮะ เยอะม่วง โอ้โอ้เพิ่งเคยเห็นปูตัวนี้เนี่ย พลังพิเศษคืออะไรอ่ะ เรากินง่าย มันคือพลังพิเศษของเขานะทุกคน โอ้ ออก้าเหรอ น่าสนใจ ผมก็สามารถฟาร์มเวลแบบได้รัวๆแล้วได้ไม่ใช่เหรอ ผมแค่วางไข่แล้วก็กินวางไข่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 กิน นี่ที่ฟาร์มเวลที่แย่มากอะ เห็นไหม ถ้าเพิ่มเยอะมากถ้าขอโทษกันผมก็ จะเป็น ปูที่ใหญ่ จะมากินลูกอ้ายเหรอผมเลเวลขึ้นแล้วก็ level down รัว เวลขึ้น นี่ผมเลเวลสิบสามผมน่าจะสู้กับตัวแล้วก็ได้แล้วในเนี่ย เฮ้ ดี เรียบร้อยโอ้สองร้อยหกสิบเก้าดีนะผมเจอผมอาจจะกินเพิ่มก็ได้ จิบ พุ่ง พุ่งได้ช้ามากตอนตอนแรกผมตัวเล็กมากนะ ประมาณหารสามได้มั้งหรือหารสองนั่นแหละ ไม่หารสาม นั่นอะไรอะ ออก้าออก้ามานี่หน่อยออก้า โอ้เขากินปลาอะไรกินด้วยสิเพื่อน ขับไปด้วย จิบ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 ปุ้งปุ้ง พุ่งและผมจะเดินช้าๆไปนะทุกคน ช้าๆ อืม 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 กิน จะเดินช้าๆไปนะทุกคน ผมจะเดินช้าๆไปนะทุกคน ผมจะเดินช้าๆไป แล้วก็ผมเจอเหยื่อตอนแรกผมเนี่ย แล้วเขาก็ได้หนีไปเรียบร้อย ผมเดินช้าเกินอ่ะ เออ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 กิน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  เลี้ยวอัพแล้ว เราเพิ่มขึ้นเยอะเลยสิ แล้วเขาก็ได้หนีไปอีกรอบ ผมก็ต้องหาที่อื่นที่จะเจอเขาเพิ่ม โอ้ นั่นปลาที่ที่ให้เวลตั้งสองร้อยหกสิบเก้าผมแล้วทำไมผมมาอยู่ในถ้ำนี้ ไอ้พวกปูไง ปูราชาจะอยู่แถวนี้ต้องเดินไปดูแล้วกัน ไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้ลองก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้ลองก็ไม่รู้อ่ะ มานี่ โอ้ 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 ไม่ได้อยู่ดี อืม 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 เออ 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 กิน คลิปนี้อาจจะแค่สิบนาทีผมก็อาจจะได้แล้วนะ อีกไม่นานก็น่าจะจบคลิปแหละ อีผมไม่เจอปูราชาตัวอื่นเลยอ่ะ แล้วผมออกเกมผมก็จะเศร้าเพราะผมอุตส่าห์ได้ scepter ของราชาปูก็แล้วทุกคนก็คือเราไม่เจอตัวอะไรที่ดีนะผมก็เห็นปูผมอยู่ หรือว่าไม่เจอรังปูตัวอะไรนะผมก็อาจจะจบคลิปแล้วนะข้อเสีย ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมโม Channel มากเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ